ฮะสองเฮียยังไม่เคยเห็นไงก็เลยพามาดู
เดี๋ยวขึ้นไป Castle Hill Castle Hill
Castle Hill
มีปัญหา เด็กๆเดินมาก่อนไหมลูกมาน้ำอยู่เข้าป่ะ ไปเข้าเราเดินไปก่อนจะค่อยๆเดินไปหาที่ถ่ายรูปก่อน
ไปก่อนเลย
ต้องเขา
ระเบิดได้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายได้
ทั้งหมดอ่ะ หมดยัง
หน้าแต่หน้า
เออสวยเลยสวยเลย ไอ้ใครหลังสุดนี่เล็กๆอ่ะเอาหมดเอามานั่งหน้า
ไปอยู่ข้างหน้า
เออโอ้ยตีเซ็กซี่ไปเว้ย
ตามหน่อย
โอเคโอเค
ไห
นผมอยู่
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
แล้วรอวอสว
ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก สวยมาก แต่นี่มันเป็นภูเขา
มันจะ แล้วมันก็จะดึงดูดคน อันนี้เขา
เมื่อก่อนมีคนโบราณอยู่ แล้วทำไมถ้ำมันปิดไปแล้วอ่ะเพราะอะไร
เพราะเป็น limestone
ไปที่เดินขึ้นไปกันจะขึ้นไหม ขึ้นไหวเปล่า
ไหวไหว
เอาไป
ไปเราขึ้นไปเอาเปล่า ใครกล้าขึ้น มันเป็นลาน stone ฮะ ที่มีในหิน castle คือปราสาท มันเป็นหินนะฮะเขาเลยตั้งว่าเป็นปราสาท ซึ่งสมัยก่อนโบราณน่าจะมีมนุษย์หินอยู่ที่นี่ ไหน โอเค thank you เจอคนญี่ปุ่นนะฮะเขาขึ้นมาแล้วเขาแนะนำให้ขึ้นไปทางนี้ โอเค โอเค goodbye
ไปต่อ
ขึ้นมาเหอะ เนี่ยเกาะ กันมา พาเด็กขึ้นมาด้วยดิโก นี่เหมือนเขาคิดจะกูดไหม
เรากำลังจะขึ้นมาจุดสูง น่าจะเป็นจุดสูงสุดของ Castle Hill ใช่ไหม ซึ่งมันจะมีรูให้ลอดไปทางนี้ เป็นไงนะ
สวย
สวยเหรอ
ไม่ได้ขึ้นยังไงเคียงเคียงขึ้นยังไงอ่ะ
สูงสุดใน ที่เป็นหินนะฮะบริเวณที่เป็นหิน ของ มั่วไม่มั่วนะ
ต้องอันนี้ค่ะครับ
อ๋อต้องฝั่งนี้เขาบอกเด็กมันบอกว่าต้องฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามนี่ สูงกว่าหน่อยหนึ่งแต่มันแหลมแหลมอ่ะ มันนิดเดียวอ่ะแต่ไม่กล้าขึ้นครับ
แหลมเหรอแหลมนิดหน่อยอ่ะ
แหลมนิดหน่อย นี่ฮะ พอขึ้นมาถึงข้างบนจะเป็นอย่างนี้นะฮะ วิวจะเป็นอย่างนี้ครับ
ถ่ายวิดีโอทำไมอะคะ
เอาเก็บไว้ดูจะได้จำได้ว่า แบบไหน ถ้าไม่ถ่ายไว้เราก็จำไม่ได้ว่าเราขึ้นมาเราเห็นอะไรมั่ง
ไปฝั่งนู้นไหม
กลับไปก็ลืมแล้วไง
กล้าไปฝั่งนู้นไหมคะ
เด็กจะชวนให้ข้ามไปฝั่งนู้น นี่ฮะ ให้มันมีรูนะฮะตรงนี้มันมีร่องเราไม่สามารถข้ามไปได้
ข้ามได้ฟรีนะคะแป๊บนึงนะ
เด็กชวนให้ไปทางนู้นครับบอกว่าทางนู้นสูงกว่า <laughs> เรากลับดีกว่า
ไปดูลงไป
ปัญหาตอนนี้จะลงไงตอนขึ้นนี่คึกเหลือเกิน นี่เห็นไหม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ยอดก้อนหินที่ เตี้ยอันดับที่2
ที่อันดับที่สอง
อันดับที่สามที่สามไป
อันดับที่3เพราะว่าอันนั้นนะครับดูดิครับ
อันไหน อันไหนอันไหน
อะไรสูงสุดเลยครับ
อันนู้นสูงกว่าหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกัน
หัวกะโหลกแต่เราคงไม่ไปอ่ะ
ไป เราไปภูเขานั้นกัน
คือมันมีทางขึ้นนะ
นี่ตะกี้นี้เราลงมาจากตรงนี้ เด็กยังไม่ยอมลงมา ปีนขึ้นไปถึงข้างบนเลยข้างบนสุดเลย เนี่ยข้างบนสุดเนี่ย ขึ้นยากเหมือนกันนะ อันนี้อีกบุญมุมหนึ่งมุมหนึ่งมุม ดูถ่ายตอนมันกลัวนี่แหละ ลงมาลงมาถ่ายลงมาพวกหรือถ่ายลงมา
ถ่ายไว้แม่ขึ้นไปแล้วก็กลับทางเดิมอ่ะ
<laughs> มา เอา <laughs> กลัว นี่ครับขึ้นไปแล้วก็ลงไม่ได้นะครับร้องไห้ครับเด็กคนนี้ <laughs> นั่งร้องไห้เด็กคนนี้
ตรงนี้ไง
มาลงมาแล้วนะ ฮะ โอ้โหลงมาถึงตรงนี้เลยเหรอ โอเค นี่ครับ เด็กๆลงไปถึงตรงนู้นแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว ก็เดินไปเรื่อยๆล่ะเดี๋ยวมีทางลงเอง ข้างหลังหินนี่ผมเหมือนตัวอะไรไม่รู้ ตรงไปทางนี้ถูกละเพราะว่าที่ เดินไปทางทิศตะวันตก เดี๋ยวข้างล่างเขารอ ไป
ไหนล่ะ
ทางนู้นดิ ทางนี้ออกได้เหรอ อย่างเงี้ยโอเค
เอาเจ๊เข้ามาดิ
ไม่เดี๋ยวแกะเป็นรูปออกมาได้อ่ะ
เรากำลังหลงทางอยู่
โอ้ ยเดี๋ยว
เรากำลังหลงทางอยู่
ดูจะแกล้งคนอื่นนะไปเดินทางขึ้นทางนี้
ทางนี้ดีกว่า เหนื่อย เราหลงทาง บอกด้วยเราหลงทาง
เราบอกดิพูดดิ
เราหลงทาง
<laughs> หาทางกลับไม่เจอละ
พ่อหาทาง
ช่างมันช่างมัน เดี๋ยวมันก็ลงมาเองแหละ
เด็กหลงหุบเขา
<laughs>
โอเคเชียร์ลงตรงนี้
มาละมาละ
ยายจะไปคนเดียวทำไมอ่ะ
ไปปล่อยมันเราเดินไปก่อนไปให้มันวิ่งมา มันมาละใช้ได้ หรือไปก่อนไป นี่นะเราเดินจาก ด้านทางด้านนี้นะแล้วก็ตอนขากลับเนี่ยเราตอนขาลงนี่เราลงทางด้านนี้ ตรงด้านนี้
แล้วก็มีคดีเด็กหายด้วย
แล้วเด็กเลย เด็กเลยหายไปคนหนึ่ง
มาเร็ว